สวัสดีทุกคนจากจังหวัดกระบี่นะครับ ทริปนี้เราก็จะพาทุกคนไปแบบแนว adventure เนาะไปเดินลุยป่า
โอ้โหมันเกินมันเกิน
เฮ้ยหรือว่านี่มันเป็นสาเหตุที่เราปวดหลังกันนะเหนื่อยอ่ะขอขอพักเป็น หนาวเหรอ อยากกลับบ้าน สวัสดีทุกคนจากจังหวัดกระบี่นะครับทริปนี้เรามาเที่ยวกระบี่กัน จริงๆเนี่ยเราเคยมากันประมาณสักสองครั้งสามครั้งแหละซึ่งก็เป็นจังหวัดที่เราอ่ะรู้สึกว่าเราอ่ะชอบ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเรื่องของธรรมชาติที่มันยังมีแบบความอุดมสมบูรณ์มากอะไรเงี้ยแล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่าย อาหารอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ราคาไม่แพงมาก มันก็เลยเป็นจังหวัดที่เรารู้สึกว่า เราสามารถกลับมาได้บ่อยๆ อีกจังหวัดหนึ่งเนาะในประเทศไทยอ่ะซึ่งทุกคนก็จะรู้ว่าจริงๆกระบี่เนี่ยมันจะมีพวกหาดหรือว่าหมู่เกาะต่างๆเนี่ยให้เราได้แบบไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยแต่ว่าทริปเนี้ยของเราอ่ะเราก็จะไม่ได้ไปทางโซนหมู่เกาะหรือว่าทางชายหาดอะไรมากทริปนี้เราก็จะพาทุกคนไปแบบแนว adventure เนาะไปเดินลุยป่า พายเรือ ซึ่งมันจะเป็นที่ไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป เราอะมาถึงกระบี่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ก็มานอนกันที่โรงแรม Hop Inn เนาะเพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็จะได้ไม่เหนื่อยมาก เพราะว่ากลางคืนเราก็จะได้นอนแบบเต็มที่ ก่อนที่เราจะไป adventure เนาะเดี๋ยวเราจะต้องไปเติมพลังก่อน เพราะว่าเช้านี้เรายังไม่ได้กินอะไรเลย มันจะเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารเนาะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแล้วก็เติมพลังเพื่อที่เราจะได้ไป ลุยเดินป่ากัน ไปกัน เราก็มาถึง คาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่บนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมกระบี่ริเวอร์นะครับ คือเราต้องเดินบันไดนะครับ ห้าชั้น ตัวคาเฟ่เนี่ยมันจะมองเห็นปากแม่น้ำกระบี่นะครับ ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันตรงคาเฟ่ที่ชื่อว่า River Terrace นะครับ ก็เป็นเอ่อคาเฟ่บนบนดาดฟ้าของโรงแรมกระบี่ริเวอร์เอ่อมันเป็นมันจะอยู่ชั้นห้านะครับ ซึ่งตัวคาเฟ่เนี่ยเขาก็จะมองเห็นปากแม่น้ำกระบี่เลยเราสามารถแบบขึ้นมานั่งที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเป็นสไตล์คาเฟ่ด้วยแล้วก็เป็นแบบบาร์ด้วยนะครับ ก็ใครที่แบบว่าอยากมานั่งพักผ่อนมาถ่ายรูปเล่นก็มาที่นี่ได้ ส่วนเราก็แวะมากินข้าว กินอาหารเช้าที่นี่เช้าตอนเที่ยงแล้วนะเที่ยงแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยยังอยู่ที่นี่อยู่เลย ก็เราสั่งมาอาหารมาสามจานนะครับ มีข้าวผัดเบคอนแฮมนะครับ แล้วก็เป็น toast เบคอนอะโวคาโดไข่ชีสนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็เป็น beef burger นะครับ ส่วนเครื่องดื่มเราก็สั่งมาเป็นไอซ์อเมริกาโน่นะครับกับ สับปะรดอัญชันโซดา กินเลยปะ คำใหญ่คำโต อืมอ่าอืม อืมอเมไออเมริกาโน่นะครับ เราสั่งมาเป็นคั่วกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ อร่อยอยู่ อร่อยปะ ยังไม่ได้กินสักคำเลยขนมปังกรอบ ขอชิมมั้งไง เราจะชิมอันนี้บ้าง อันนี้ลุงเขากินไปจะครึ่งหนึ่งละ แซนด์วิชแฮมไข่ อะโวคาโดชีสนะฮะ จานนี้หมื่นแคลไม่เกินจริง ต้องประคองกัน อืม รสชาติดีอยู่ ตัวไข่อะที่มันเป็นออมเล็ตอะเขาก็ใส่ใส่เกลือใส่อะไรมาแล้วไง ปรุงมาแล้ว มันก็จะออกเค็มๆนิดนึงทุกคน ถ้าใครแบบไม่ได้ชอบเค็มมากก็เขาจะมีซอสมาให้ เราก็จิ้มซอสเอา พูดถึงว่าให้ชิ้นใหญ่มากเลยนะ ถ้ามากินคนเดียวน่าจะกินไม่หมด หมดไปแล้วหนึ่งจาน เหลือข้าวผัดแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้เราจะลองชิมแฮมเบอร์เกอร์ดูครับ หั่นครึ่งก่อนนะ หั่นครึ่งก่อนใช่ปะ จริงๆเบอร์เกอร์มันต้องใช้มือกินเลยนะ เนื้อแน่นเดียวแต่ชอบตัวขนมปังอะกรอบมาก อืม เบอร์เกอร์คิง อ๋อ มันมีพวกนี้ด้วยหัวหอมแตงกวาดองมะเขือเทศอะไรเงี้ยเราว่าเนื้อมันอร่อยเฮ้ยเนื้อมันชิ้นหนาอยู่นะ จานสุดท้ายเป็นข้าวนะครับ เหนื่อยอ่ะ ขอขอพักเป็น จานสุดท้ายเป็นข้าวผัดอยู่ โอ้แก้มแข็งใหญ่ปะล่ะ มีแต่ไขมัน ข้าวผัดแฮม เบคอนครับ อืมข้าวผัดดีอ่ะ ข้าวเป็นเม็ดเลยอ่ะ ได้ลอง น้ำอันนี้เธอเลย มันหลายรสชาติเหมือนกันนะ เสาวรส อัญชัน มะนาว โซดา มา กินต่อให้เสร็จครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปที่ต่อไป อันนี้ที่แรกยังไม่ไปไหนเลย เอากินข้าวเช้าเที่ยงกันเสร็จแล้วนะครับ รวบสองมื้อเลย ตัวคาเฟ่ครับ มันจะเปิดเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มเป็นทั้งร้านอาหารเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นทั้งบาร์ด้วย ถ้าใครมาก็อยากได้แบบมุมถ่ายรูปสวยๆอะไรเงี้ยก็แวะมานั่งเล่นกันได้นะครับ ตัวคาเฟ่อยู่ชั้นห้าวิวดีบรรยากาศดีอยู่ ในวันที่แดดร้อนหน้าผากแดงไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่า อืมเนี่ยเราต้องใส่หมวกบ้างแล้ว
งาเป็นไงล่ะ
เข้าใจแล้วทำไมมัน
โอ้โอ้ไม่ได้มันเกินมันเกิน
ไหน
แล้วทำไงอะ
ดัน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 รถไฟดันหน้ารถ
เออเชื่อ ไม่ได้ต้องถอยออกถอยออกนะถอยออก ท้องเกิงชิบหายหมดแล้ว ว่าแต่น้ำมันใสมากเลยเนาะ
เออ
งั้นเราพายตามตาลุงคนนั้นได้ไหม
เรายังไม่ได้บอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวไปบอกตอนถึงตอนพายกลับไปถึงอะว้าวร้อน
อ๋อข้างล่างมันเป็นตอพวก
ใช่แล้วมันก็เป็นหินเนาะปะการังปะ หรืออะไรอะ ไอ้น้ำจืดน้ำเค็มเหรอ
น้ำกร่อยปะ
น้ำอะไรก็ไม่รู้
ทุกคนตอนนี้เรากำลังมาที่ ของคลองหลูดนะครับก็มาพายคายักกัน ระหว่างที่พายนี้ก็คืออุปสรรคตลอดทางเลยเราเจอตอตลอดทางมา ดูดิว่าเราจะไปได้แค่ไหนคอยดูตอให้หน่อยแล้วกันอุ้ยตอตอซ้าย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 ตอเยอะนะดูเลยว่ะ โอเค ตอเยอะหน่อยเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปตามคลองได้ปะ เข้าไปตามซอยของเขาอะ แน่นิ่งเลยอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนึ่งสองฮึบ เอ้า เอาพูดถึงงานเราอ่ะไม่ได้เอาไอ้ฝาปิดกันน้ำมาเนี่ย จะให้ทุกคนดูว่าข้างล่างอ่ะก็คือน้ำมันใสมาก กางเกงเราเปียกแฉะหมดแล้ว ทางนี้มีตอป่ะมันเรามาถูกคลองปะวะ <laughs> ถูกแหละคนมาพายเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือชนเรือชนเรือชน ถึงทางเข้าแล้ว ต่อต่อต่อ ต่อตลอดทางเลยเราพักศาลาก่อนไหมอุ้ยน้ำเย็นมากเลยอ่ะอืมแต่ตอเยอะมากเลยทุกคน
อ๋อมันมีไปแล้วนะ
ทุกคนตอนนี้เราก็มาจุดเล่นน้ำนะ อืม คนเล่นน้ำกันเต็มเลย ตรงนี้ก็คือน้ำเย็นมากเลย แล้วก็น้ำใสมากด้วย แต่ว่าเขาโดดน้ำกันก็จะไม่ค่อย ใสเท่าไหร่แล้วมันขุ่น ถ้าใครอยากมาตอนน้ำใสๆอาจจะต้องมาเช้าหน่อย อุ้ยลื่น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  เฮ้ย ห้ามลงเล่นน้ำอ๋อน่าจะสุดแล้วป่ะตรงนี้เออกำลังดีเลย พายมานี่น้ำเต็มเลยทุกคน <laughs> นี่ทุกคนตรงนี้เป็นจุดเป็นจุดสิ้นสุดนะครับ ก็คือเข้ามาก็จะมีแค่นี้เลย เลยจุดที่เล่นน้ำมาประมาณสักห้าสิบเมตรได้แต่ถ้าใครจะมาก็เตรียมครีมกันแดดให้ดีนะมันร้อนมันจะร้อนตรงข้างหน้าอย่างเดียวนะเพราะว่าข้างหน้ากว่าจะมาถึงตอนนี้เราก็มาล็อกอยู่กับต้นไม้นะครับจอดพักก่อน ไปเรื่อยๆเราก็เปียกเปียกทั้งตัวแล้วเนี่ยนี่ขนาดไม่ได้เล่นน้ำนะเนี่ย ยังเปียกขนาดนี้ เฮ้ย ก็คือ จุดที่เล่นน้ำได้ก็จะเป็นจุดจอดเรือที่สองนะตอนจุดที่สามมันจะเป็นน้ำผุดเขาจะมาให้เล่น มันงัดท้ายเรือมันไม่เหมือนเรือนะ เรือแบบเรือที่บ้านเราอ่ะ บ้านเรามาถ้าเวลางัดใช่ไหมท้ายมันก็จะปัด นี่มันไปทั้งลำเลยไปยังกระดิบอ่ะ เฮ้ยมันเป็นหินเหรอ มันเหมือนหินเลยอ่ะ โอ้มีลูกบอลมีลูกบอลอันนี้ หนาวเหรอ อยากกลับบ้าน ตรงนี้ก็เป็นจุดไอ้นี่พายคายับปะ ล่องเรือคายับ ทุกคนเราก็คืนเรือคายับแล้วนะครับก็คือค่าบริการสามร้อยบาทเนอะเราก็สามารถพายได้ ตลอดเลยจุดที่เราไปก็คือข้างในสุดเลยนะครับที่มันเป็นบ่อน้ำผุดอ่ะจุดที่สองก็คือมันบ่อน้ำผุดข้างในใช่ไหมออกมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นจุดที่สามารถเล่นน้ำได้จุดที่ต้องระวังก็คือเนี่ยโซนตรงเนี้ยตอไม้มันเยอะตอนที่เราไปรอบแรกเนี่ยเราไม่ได้รู้อ่ะเกยตอน่าดูเลยถ้าใครมาก็ระวังจุดที่เราบอกละกันแต่ว่าถ้าไปข้างในอ่ะก็คือมันจะเย็นส่วนตรงนี้ก็จะร้อนอย่างเงี้ยแต่ก็ พายไปได้ สนุกอยู่ ไปเดี๋ยวเรา ไปพักกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาที่พักกันแล้วนะ ที่พักเราคืนนี้ชื่อว่า The The Pin Boutique Resort นะครับ ห่างจากคลองหรูดเนี่ยประมาณ สิบ นาทีขับรถมา แล้วก็ตอนนี้เรามาเช็คอินกันอยู่แล้ว เมื่อกี้ก็เขาก็เอา welcome drink มาให้เรา ตอนนี้เขาให้เรารอเวลา เพื่อที่เตรียมห้องให้เราเนอะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ห้องกัน โดยห้องที่เราพักเนี่ยก็เป็นห้อง Grand Deluxe Pool Villa นะครับ ซึ่งเป็นห้องเดี่ยวที่ใหญ่ที่สุดในรีสอร์ทเลย มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่และยังมีโซนพื้นที่ต่างๆ ภายในห้องพักเองก็ยังตกแต่งได้แบบน่ารักมากๆ ส่วนใครที่ไม่ชอบออกไปไหนที่นี่เองก็ยังมี Netflix ให้เราได้นอนดูแบบฟินๆไปเลย ที่เราจองมาเนี่ยก็คือเหตุผลเดียวเลย มีสระว่ายน้ำทุกคน
ที่ที่ดูในคลิปที่เขาเอาหยอดลงไปแล้วก็เอานี่ปักมาใช่
ใช่ แล้วก็จะเป็นปั๊ม
เออ
เดียลุงนภาผิวผ่อง Welcome to the Pin Boutique Resort กระบี่
คุณไอ้นี้ผ้าพันคอใช่ปะ
ให้เรา
<laughs>
รู้เปล่าว่าผ้าเนี้ยมีไว้ทำไม
ไม่ได้เราใส่รองเท้าขึ้นมาไง
เออแต่ว่าคนไทยเราไม่ใส่รองเท้าเข้ามาในห้องนะ
นอนอ่ะ
เป็นห้องพักที่คุ้มค่านะ ถ้าจองมา ราคาก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ สามพันมั้ยจำไม่ได้ เดี๋ยวเราขึ้นราคาให้ <laughs> เมื่อกี้เราไปคลองหลูดมาใช่ป่ะ เราก็เปียกมาเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเล่นน้ำที่นี่ต่อ ตอนเย็นเราก็จะออกไปหาอะไรกินข้างนอก แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นตรงชายหาดเนอะ เออ มันเป็นหนองเขาเรียกอะไรหนองทะเลอ่ะ ถ้าไปทันเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป เดี๋ยวตอนนี้เราขอพักผ่อน อาบน้ำอาบท่า เล่นนงเล่นน้ำกัน ก็คือเราอ่ะเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเราไปหนองทะเลอ่ะช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นพระอาทิตย์ตกเนอะมันไม่สวยที่ดูมาเหมือนมันเป็นมันต้องไปช่วงพระอาทิตย์ขึ้นมันถึงจะสวย เพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องเปลี่ยนแผนไปอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นมุมถ่ายรูปลับๆในกระบี่
ไม่มี
ลับ เรามารับหมดแหละ เป็นจุดหนึ่งที่คนแบบชอบไปดูพระอาทิตย์ตกนะแล้วก็มีวิวที่แบบให้เราถ่ายรูปเป็นสะพานไม้นะเดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปปิดท้ายวันนี้ด้วยการหาอะไรกินไปกัน
งานมากยังยังรอจนจักรแล้จะเปียกอยู่แล้ว
เราอยู่ตรงสะพานไม้อ่าวท่าเลนนะครับ มันจะเสียค่าเข้าคนละ ยี่สิบ บาทนะครับ เป็นค่าบำรุงรักษาเนอะ แล้วก็เราสามารถเอาไปแลกเครื่องดื่มตรงคาเฟ่ข้างหลังได้ แล้วที่นี่เองก็มีสะพานไม้ไผ่ที่ทอดยาวลงไปในทะเล ให้เราได้ลงไปถ่ายรูปเล่น ดูวิวพระอาทิตย์ตก ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบฟินมากๆ ส่วนที่ร้านเนี้ยก็จะมีทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มนะทุกคน ส่วนถ้าใครมาเที่ยวกระบี่ก็แวะไปเช็คอินกันได้นะครับ มีค่าเข้าคนละ ยี่สิบ บาท แต่สามารถเอามาเป็นส่วนลดค่าอาหารและก็เครื่องดื่มได้ เดี๋ยวเรากำลังจะไปแลกน้ำกันก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์มันยังตกไม่ค่อยสวยเนอะ ประมาณน่าจะอีกสัก สิบห้า นาทีครึ่งชั่วโมงอะนะ น่าจะตกกำลังสวย แต่ว่าเราถ่ายรูปบางส่วนมาบ้างแหละ เดี๋ยวให้ทุกคนดูแล้วกัน ด้านหน้านั้นเป็นคาเฟ่นะที่เราบอกว่าสามารถไปแลกน้ำได้ เขาก็มีจุดให้เราชมวิวพระอาทิตย์ตก ส่วนข้างบนตรงนั้นน่ะมันจะมีหอคอยด้วย เราสามารถขึ้นไปดูได้ก็ได้ส่วนลด สี่สิบ บาทนะครับ แต่ว่าเราจ่ายไปประมาณ สองร้อย กว่าบาท แต่ก็คุ้มแหละ โห วิวขนาดนี้ มานั่งกินดูวิว มาลองชิมก่อนดีกว่า ไอติมเดี๋ยวไอติมละลายทุกคนครับก็เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้วิวภาพวิวที่แบบตัวเองต้องการเลยเนาะ เลนส์ที่เราใช้เนี่ยก็ใช้เป็นเลนส์ สิบหก มิลลิเมตร เนาะของ Sony เนาะ แล้วก็ใช้ เอ็น ดี filter เพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง เพราะ เพราะว่าเราอยากได้น้ำที่มันฟุ้งๆอ่ะ ก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องด้วยเนาะ แล้วก็ใช้เป็นรีโมทกดอีกทีหนึ่ง เราก็จะได้ภาพที่เราต้องการ ส่วนภาพจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันครับภาพมันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน ก็เดี๋ยวเรากำลังจะออกจากตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปหาอะไรกินกันสำหรับค่ำคืนนี้เนาะ ไป อาหารเรามาครบแล้วทุกคนนี่ ก็มีเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ กุ้งทอดกระเทียม อันนั้นกุ้งลายเสือย่างนะครับ แกงส้ม
ยอดมะพร้าว
แล้วก็
ใบเหลียงผัดไข่
อืมเราแนะนำอาหารแล้วแต่เราลืมบอกว่าเราอยู่ที่ไหน เรามากินข้าวเย็นนะครับ ที่ร้านที่ชื่อว่า Sea the Sea นะครับ เป็นร้านอาหารทะเลนะ แล้วมันก็อยู่ริมทะเลเลย แล้วเราก็บอกไปแล้วว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะครับ หิวแล้วด้วย วันนี้กินข้าวไปมื้อเดียว
มื้อใหญ่
มื้อใหญ่ มื้อเที่ยง แล้วเรากินอีกทีตอนสองทุ่ม อืม นัวมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นใบเหลียงผัดไข่นะครับ อืมรสชาติกำลังดี มาใต้นะครับ ถ้าไม่กินแกงส้มถือว่าผิด เราก็เลยสั่งแกงส้มมา โอ้
สุดๆอ่ะอืม
แกงส้มจะค่อนข้างเผ็ดนะครับ สำหรับใครที่ไม่กินเผ็ดอาจจะต้องบอกว่า ลดความเผ็ดลงหน่อย แต่อร่อยนะ นี่เป็นแกงส้มยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ อืมรสชาติมันเข้มข้นมากเลยอะอร่อย เรามาลองกุ้งทอดกระเทียมนะครับ เพราะว่าน้องมานานแล้ว น้องเริ่มเหี่ยวแล้ว
อืมเนื้อนุ่มมากเด้งๆ
ใช้ได้อยู่นะ อร่อยอร่อย อันนี้เป็นปลากระพงในแกงส้มนะครับ ชิ้นใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาลองชิมปลากระพงกัน อืม อืมอืม เนื้อปลามันดู มันกินแล้วมันดูสดอะ อร่อยครับ โอ้เพิ่งสังเกตข้าวมันเป็นข้าวหอมมะลิด้วยนี่หว่า
อืม
กุ้งลายเสือนะครับ อันนี้เป็นไซส์ สิบถึงสิบสองตัวโลนะครับ เราสั่งมาครึ่งโล <laughs> เราเล่นกุ้งก่อนเลย เฮ้ย หรือว่านี่มันเป็นสาเหตุที่เราปวดหลังกันนะนะ
มาก
กุ้งกุ้งอะกินกุ้งเยอะตัวงอ ก็เลยนอนแล้วปวดหลัง เขาแกะง่ายนะกุ้งอะแต่เราแกะให้ยากไปหนึ่งตัว
ว้าวก็อย่างว่า
เขาผ่าหลังมาให้แล้วนะ ถ้าบางคนนะก็ใช้ช้อนงัดหลังได้เลย ใช้ช้อนแกะได้เลยอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่ามืออะเนาะมันจะสะดวกกว่า
อืม
อืมอะไรนู่นน้ำจิ้มไม่จิ้มเหรอ
ไม่ถึง
เอ้า
เขาย่างมันเนื้อแบบดีเลยอะน้ำจิ้มแบบ feel แบบตำแบบตำเมื่อกี้อะ
ขอลองหน่อยแล้วกัน
อืม
อืม
ต้องไปอยู่ถึงอยู่ตรงนี้
อืม
น้ำจิ้มก็อร่อยกุ้งแบบถ้ากินไปทั้งตัวเลยเหรอ
อืม กุ้งแน่นมาก แน่นมาพอกับตัวพวกเราเลยอะ
หนูพวกเราอะอยู่เพราะว่ามีแต่ไขมัน
ตัวพวกเราเหลวเพราะว่ารองรับ ความแน่นเพิ่มขึ้น เอาอ่ะ
อ่ะไม่ให้
ให้ก็ได้ พูดถึงกับพวกเรามันเป็นอารมณ์ประมาณแบบ ถ้าใครมือแล้วคนหนึ่งก็จะให้คนนั้นแกะไปเลยเนาะ
อืม
พูดถึงหมุนน้อยลองบอกหน่อยสิว่าทำไมเราถึงต้องมาร้านนี้ ซึ่งมันไกลจากที่พักของเราก็เกือบครึ่งชั่วโมงเลย
อาหารทะเลสด
อืม แค่นั้น
อร่อย
อร่อยไม่แพง
อยากค่าน้ำมันแพง
เราพักอยู่อ่าวนาง เราต้องขับรถมาทับแขกเพื่อมากินร้านนี้ คิดดูแล้วกันทุกคนว่ามันคุ้มค่ากับการมา
มันหาร้านยังไงของมันใช่ไหม
ใช่ อืม อืม น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลย
แล้วน้ำจิ้มมันเป็น feel แบบตำตำเฉพาะเท่านี้นึกออกปะ
อืม
หน้าตามัน
กุ้งมันก็แน่นแน่น
อืม อืมอืม
กับข้าวคืออร่อยทุกทุกเมนูเลยที่สั่งมา เขาให้ปลามาเยอะมากเหมือนกันเนาะ
สาม
เราก็ถามเสียงเดียวกั้งเยอะปลาจริงๆกับข้าวเขาก็ประมาณร้อยต้นๆร้อยกลางๆลองไปร้อยปลายๆแต่ละเมนู ยกเว้นกุ้งที่กุ้งลายเสือที่มันแพง แค่นั้นเองทุกคนครับก็เรากินหมดแล้วทุกเมนู ไม่เหลืออะไรเลย เอาเหลือกุ้งตรงนี้
เปลือกด้วยไม่ใช่เนื้อนะ
อร่อยมากทุกคน
อืม
ราคา น่าจะไม่แรงยังไม่ได้คิดตังค์ <laughs> แต่เราขึ้นราคาเมนูไว้ให้ แต่เราว่ามันก็ราคามันก็โอเคนะมันร้อยกว่าบาทแต่ละจานนะนะกับอาหารทะเลที่มันแบบสดๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็สถานที่มันค่อนข้างแบบสงบอ่ะก็ถ้าใครมาทางทับแขกนะก็แวะมากินร้านนี้ได้นะครับ See the Sea Restaurant เลยเซเว่นมานิดนึงอร่อยอยู่ ไปเดี๋ยวเรากลับที่พักไปนอนแหละเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเราต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่า
ที่พักเราไม่ได้เอาอาหารเช้าเราก็จะได้ตื่นสายได้ไม่ต้องรีบตื่นมากินอาหารเช้าคิดขึ้นได้ว่าต้องไปดินแดงดอยตื่นเช้ากว่ามากินอาหารเช้าอีกชีวิตเศร้าชิบเป่ง
<laughs> เออไปเดี๋ยวเราไปนอนแหละกลับ
ไปนอนอะไรจ่ายเงินเขาก่อนตอนนี้
เดี๋ยวเรากลับ โอเคเราเช็คบิลแล้วกลับบ้านแล้วเอ๊ะแต่เช็คบิลแล้วกลับที่พักแล้ว ก็สวัสดีทุกคนเช้านี้นะครับเรามาอยู่กันตรงดินแดงดอยนะเป็น จุดชมวิวที่เราสามารถมองเห็นได้สามร้อยหกสิบองศาเลยเขาต้องมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะซึ่งมันก็จะมีหมอกบางๆจางๆให้เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็พระอาทิตย์ก็จะขึ้นผ่านภูเขาหินปูนต่างๆซึ่งมันสวยมากส่วนเราก็ออกจากที่พักมาประมาณตีห้าครึ่งนะแล้วก็ขับรถมาอีกประมาณสิบกว่านาทีถ้าใครไม่อยากเดินนะเขาจะมีทางขึ้นสองทางก็คืออ่าเดินขึ้นกับกับนั่งรถก็เราใช้บริการนั่งรถของชาวบ้านนะขึ้นมา คนละห้าสิบบาทข้างบนเนี่ยเขาจะมีคาเฟ่ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากขึ้นมาแล้วก็จิบกาแฟดูพระอาทิตย์ขึ้นก็มาหากาแฟกินข้างบนได้ นี่นะทุกคนก็คือข้างหลัง มันจะเป็นวิวทะเลนะครับตรงจุดนี้มันสามารถมองเห็นได้สามร้อยหกสิบองศาเลย ด้านนู้นเป็นพระอาทิตย์ขึ้นส่วนด้านหลังเราเป็นวิวทะเล สวยมาก ทุกคนครับอันนี้ด้านบนก็คือเป็นคาเฟ่นะที่เราบอกว่าถ้าใครอยากมาจิบกาแฟก็ ด้านบนมีคาเฟ่ครับ นี่ทุกคนสำหรับใครที่ไม่อยากแย่งคนอื่นนะครับ ก็ เขามีบันไดทางขึ้นอยู่ข้างๆร้าน มันก็จะเป็นวิวแบบนี้ ใครที่มากระบี่แล้วก็อยากดูวิวทะเลหมอกก็มาที่ตรงดินแดงดอยนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องมาเช้าๆอ่ะ แล้วก็คุ้มมากอ่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปหาอะไรกินข้างล่างแล้ว ลุงมันไปไหนแล้วล่ะ ไปแล้วรถเรามารับแล้ว กำลังขึ้นรถกลับ <laughs> มาดูกันหัวสั่นหัวคอน <laughs> อุ๊ย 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 ชาวล็อก ชาวล็อก ไปไป อีก ลงมา ถึง ทางขึ้นแล้ว เราไม่สามารถขับรถขึ้นไปเองได้นะ ต้องเอารถไปจอด เรามาแวะกินอาหารเช้ากันตรงร้านโรตี สองจุดหนึ่ง นะ ออกจากดินแดงดอยมาก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ขับมาประมาณ เจ็ดแปด นาทีก็ถึง ก็สั่งไปแล้วนะครับ เป็นโรตี สองจุดหนึ่ง แล้วก็ชุดอาหารเช้า แล้วก็โรตีมัตตบะ กาแฟโบราณเย็นกับชาร้อนนะครับ วันนี้เราจะกินข้าวกับสามมื้อ อันนี้เป็นชาร้อนนะครับ ชาร้อนที่เป็นชาร้อนสีส้ม ชาซีรัน อร่อยดีอะชาใต้มันอร่อยนะมันจะเข้มข้น กาแฟโบราณ จืดไปเลยอะของเธอหวานกว่า ใช่ มาแล้วจ้า อืม ของเราเป็นโรตีสองหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไข่ดาวอยู่ข้างบนโรตี ของลุงเขาเป็นชุดอาหารเช้าครับ มีไส้กรอกเพิ่มมา เออ ทุกไอ้นี่มันจะมีแกงมา มันจะเป็นแกงเนื้อ แกงไก่แล้วอะไร แกงอะไรอย่างไม่รู้จำไม่ได้ของ อืม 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 อะไรเธอวะ อ๋ออร่อย อร่อย ไส้กรอก นี่ทุกคนมัตตบะมาแล้ว อืม น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะมาลองชิมมัตตบะกันมั้ง เขี่ยให้หน่อยดิ อืมอ่าโอ้ร้อน แต่พูดถึงก็แปลกๆเนี่ยเช้านี้กินโรตี สองชิ้นเลย ปิดท้ายด้วยกาแฟเย็น กินเสร็จเตรียมหาห้องน้ำได้เลย เรียบร้อยสำเร็จแล้วเช้านี้วันนี้ อร่อยมาก ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากที่พักนะที่ The Pin Boutique Resort ถ้าใครมากระบี่ก็เราก็แนะนำนะครับ ลองมาพักที่นี่ดู ราคาห้องต่อคืนเนี่ยที่เราจองมาก็ประมาณ สามพัน ต้นๆนะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ซึ่งเป็นห้องแกนพูลวิลล่าเลยอ่ะ ก็คือมันมีห้องเดียว แล้วเราก็แบบเล่นน้ำได้ตลอดเวลาเลย แต่ว่าข้อห้ามเขาก็คือห้ามโดดน้ำเนาะ เพราะว่ามันอาจจะกระจาย ส่วนที่อื่นๆก็เราถือว่าโอเคนะ ถือว่าทริปนี้เราก็ประสบความสำเร็จหลายอย่าง เพราะว่าเราก็ไปแล้วก็สมหวังหลายที่เลย ถือเป็นทริปอีกทริปหนึ่งที่สนุกสำหรับพวกเรานะครับ ก็ถ้าใครมาก็อยากตามรอยก็ลองดูได้นะครับว่าเราไปที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะทิ้ง location ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่ว่าเรายังอยู่ในกระบี่อยู่นะ ยังไม่กลับ จะไปที่ไหนต่อก็ ฝากทุกคนติดตามดู อี พี หน้าได้เลย รับรองสนุกแน่นอนครับ เพราะว่า อี พี อี พี ต่อไปมันจะ ค่อนข้างที่จะ adventure กว่านี้เนาะ ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปไหนอีกก็ฝากทุกคนติดตามด้วยวันนี้เราไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ